ไปเปิดน้ำใส่ให้มันนะ
เอก กี้ซียู สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไหนครับสวัสดีครับ มามามานี่
แบบฟรีสไตล์เลย
เธอ
อืม
ไอ้นี่นะ คอยได้ น้ำนมมานี่นะ พี่บูเอาไม้พ่อดูดิ ทางเหนือเขาเรียกว่าอะไรนี่ มาดูดิ
เขาเรียกแอปเปิ้ล
ไม่รู้ตอนเด็ก ที่บ้าน
เจ้าเคย เจ้าเคยเป็นเด็กเหรอ
ที่บ้านบ้านพี่พี่สาวของเขาก็
ฮะ อยู่ไสอยู่ไส
ที่เชียงราย
ที่เชียงราย
มันมันเคยมีต้นของมัน
เคยมีต้น ต้นนี่บ่
ใช่ อยู่ตรงหน้าบ้านพี่สาวของเขา
อืม
ก็ก็ไม่ ก็เป็นเพื่อนบ้านนะนะ
อ่ะเอาพี่สาวนั่นแหละ พี่สาวนั่นแหละ
อืมอืม
เอาพี่สาวเอา
แล้วทีนี้ ไอ้เราก็เคยเคยเอาไม้อะสอย เขาก็ว่ามันคืออะไรเขาบอกว่าแอปเปิล เขาก็
อ่า
เขาก็เลยจำได้แต่แค่ว่าแอปเปิลมาจนถึงทุกวันเนี้ยไอ้หน่วยเนี้ย
เหรอ
เออ ก็เลยบอกเอฟ
แล้วมันต้นมันเป็นแบบไหน
มันเป็นใบมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับใบขนุน
มันเงาเหมือนมันแข็ง
เหรอ
เออ เป็นเหมือนกับใบขนุนหรือ
เลย
แล้วเปลือกมันกินได้ไหมนะ
มา
เปลือกมันกินไม่ได้เรากินแต่ได้ตรงอ่าข้างเนื้อในในมันอะ
เหรอ
มัน
แต่ว่าต้องต้องแท้กินบางๆนะ
เฉพาะไอ้ เม็ดเม็ดใช่ไหม
กินเม็ดด้วยเม็ด
แม่มันใสเหมือนมันแข็งเลย
ไม่ลูกน่ากินไหมลูก
มันไม่ใช่ มันจะเป็นแบบว่า เนี่ยเราต้องบี
หวาน
แม่ดูดิดิบิบิบิดู
ก็ต้อง ก็ต้องระวังยางด้วย
บิได้ไหมลูกระวังยางนะระวังโดนยางนะลูก
ยางมันเหนียวมาขนุนเลย
ยังไงอ่ะ
<laughs>
<laughs> เออเออนั่นก็ได้ลูกแงะมาเลย
เอ้ยเอ้ยอ๋อ
หนึ่ง สอง ดูนะเอาไหมเอาไหมเอาไหมหนึ่งสอง นี่นี่
ไหนไหนไหน
เราเราต้องทานตัวที่มันนิ่มๆลูก
เอามีดแปะปอกดีกว่า
เราต้องทานที่มันนิ่มๆนี่นี่
เอาเอาเอาลองดูเอาให้ได้ทำให้ได้
อุ้ยอุ้ย เป็นปีน้ำ
ปอกให้ได้เอา
ไม่ต้องไปทำอย่างนั้นลูก
ไหน
เตง
บอกดีๆนี่ดูแม่นี่ดูแม่นี่
เตงเห็นไหมแม่แม่บีบจนแตกเลยเห็นไหมนี่
โอ้
อ่า
เก็บเม็ดไว้นะเก็บเม็ดไว้นะ วันนี้นะทำไมมันเรียงกันสวยจังเลยดูดิ
เรียได้แล้วแม่
โอ้เจ้าแกะยังไงทำไมมันเรียงสวยจังเลยตอนที่ค่อยแกะมันคือโบเป็นแบบนี้
ฮะ
ได้แค่นี้
เอา
นี่นะค่อยขอเลยอันนี้
เออจะแบบนี้
นี่ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เป็นไง
วันนี้ก็กินได้ตัวข้างในเนี่ย
ไหน เนี่ยนะ
อ่าอย่าบอกเราว่าทิ้ง
ทิ้งแล้วเนาะ
โอ้
เหรอ
กินได้
นี่เราพบผู้เชี่ยวชาญเรื่อง อ่าที่ที่ซื้อเนี่ย ร้านเขาเรียกว่า หมากน้ำนม นี่ ที่ร้านเขาเรียกว่าหมากน้ำนมเนาะตอนซื้อน่ะอยู่ตรง
อืม
ร้านเขาขายอยู่ตรง ตรงเต่างอยอ่ะตรงพญาเต่างอยอ่ะนะมีร้านหนึ่งเขาเป็นคุณครูแล้วเขาก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาก็เลยเอาไอ้นี่มาขาย
อืม
นี่หมากน้ำนมนี่
อืม
คุณครูเขาฝึก
ค่อยแปลกๆเขาก็เลยลองซื้อดูแล้วเพื่อนก็ปอกให้ชิมหนึ่งลูก ก็อร่อย นะอร่อยไม่อร่อยดู
อืม
เอฟ ซี โอ้ย คิดว่าจะแสบใช่ไหมไงนี่ เป็นไงลูก
แต่ถ้ากินที่หวานๆนิ่ม
อร่อยไหม บูเอาจนเราบอกไอ้อ้วนดิ
อร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อย
อืม เดี๋ยวพ่อก็จะลองดู
ๆเม็ดมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆไอ้อะไรนะ
อืม
มังคุดเอ้ยละมุด
ค่อยว่ามันเหมือนเนื้อตาลอะ เนาะ
คล้ายๆเนื้อตาลกรุบกรับกรุบกรับอ่า
คล้ายๆเนื้อตาล อืม
แต่เนื้อตามัน
มันจะเหนียวหนุ่มๆ
อืม
มันจืดอ่ะ
ปื้ย <laughs> เสียงสวด <laughs> เสียงสวด
แต่อันนี้มันจะหวานกว่าเนื้อตาล หวานกว่า อืม เยอะไปพ่อถุงหนึ่ง ไม่รู้พ่อเคยกินหรือเปล่า อืม
เละแล้ว
อืม
เป๋
เก็บเม็ดไว้ ไปพร้อมหนึ่ง
แล้ว แล้วตอนเป็นเด็กอ่ะเนี่ยกินกินแบบนี้แหละ
หืม แบบไหน
กินแบบนี้แหละ
ก้มหน้าก้มตาเนี่ยเอ้ยนะ
แล้วเดี๋ยว ใช่
<laughs> ทำไมปากเละแบบนี้
แบบนี้แหละ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะพอไปเล่นอ่ะ ตรงเนี้ยจะเป็นยางที่เรากินกันเนี่ยขอบยาง
อืม
เออแล้วก็ความเป็นเด็กเนาะเล่นมือจับป้ายเช็ด
อืม
เป็นคราบดำวาวเลย <laughs> เพราะว่าเป็นเป็นยาง
อืม อืม เราก็นึกว่าเป็นของแปลกใหม่ สรุปเจ้าก็เคยกินแล้ว
ทางภาคเหนือมี
อืม
แม่อยู่เหนือเหรอ
เป็นลูกอะไรนะแอปเปิลเหรอ
อืมเขาเขาบอกว่าเป็นแอปเปิล
เหรอ
<laughs> มาแอปลูกแอปเปิลบอกอย่างนี้เขาบอกว่าแอปเปิลก็อ่ะก็แอปเปิลมันจนถึงทุกวันเนี้ยก็ว่า
อืม อืม
แอปเปิลอีสาน
<laughs>
แอปเปิลเหนือ
พี่เขาบอกว่าแอปเปิลก็แอปเปิลมาจน
ล้างปากดีกว่า
เอานะฮะ สรุปนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะภรรยาเอกกี้เพิ่นก็เคย รับประทานแล้วนะ ตอนสมัยเพิ่นยังเป็นเด็กๆนู่นนะฮะทุกท่าน
ช่วยด้วยวัยรุ่นตีกัน <laughs> ช่วยด้วย
<laughs> มีเรื่องมีเรื่องอ่ะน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 ะโอเคครับผมเอกกี้ก็ขออนุญาตฝากคลิปไว้เท่านี้นะฮะทุกท่านนะขอบพระคุณหลายๆที่รับชมเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เอกกี้ซียูกับครอบครัวตัวเล็กๆน้อยๆของเราด้วยนะทุกท่านนะขอบพระคุณที่รับชมครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่
สวัสดีคร
บ
ะ
ับ
อื
งอม
มอร่อยมากเลย